สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปลไทฟอรี่ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คือว่าเรายังไม่ไปกันเหรอ ชูเหอก็ยังไม่ขึ้นมาบนรถ ยิ้ม ตื่นเต้นขนาดนั้นเชียว หรือว่าทำเรื่องไม่ดีมา โอ้โห ที่แท้ก็รอฉันถาม หรือว่าฟู่ซือหานจะแค่เรื่องรูปถ่ายรูปนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ดูโกรธอะไรนี่นา ก่อนหน้านี้ฉันก็อธิบายให้พี่ฉินโรฟังแล้ว คุณก็ได้ยินแล้ว รูปนั้นพี่ฉินโรแค่ถ่ายเล่นๆ คุณอย่าคิดมากนะ หืม ถ้าฉันคิดมากล่ะ เอ๊ะ <laughs> จุ๊บ เธอพร้อมรับบทลงโทษจากฉันหรือยัง คุณชาย ข้อมูลของอาทิตย์หน้าที่คุณจะเอาผมเอามาให้แล้วนะครับ แต่ลูกค้าเขาไม่ได้รีบนี่ครับ ทั้งที่ เหนื่อยจากการวิ่งไปเอาของ เย็นยะเยือก เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่ค่อยเอาอาทิตย์หน้าก็ได้ โอ้ my god ฉันโง่เหรอ เขาอยากให้ฉันไปเอาข้อมูลจริงๆเหรอ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่อยากให้ฉันรบกวนเวลาของพวกเขาสองคน หน้าแดง อาทิตย์หน้าฉันให้นายไปรับผิดชอบงานที่เมืองเอส ครับ เหลือบมอง คุณชายผมไปดูสัญญาเสนอราคาของ A Group มาแล้วครับ พวกเขาบอกว่า <laughs> ไม่พอใจ คิดไม่ถึงเลยว่าฟู่ซื่อหานจะแสดงสีหน้าเหมือนเด็กออกมา รูปที่อยู่กับฟู่อวินจิ้งในงานเลี้ยงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่หึงไม่โกรธ บางทีฉันอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่ม ฝึบ จอด คราวหน้าอย่าคิดเรื่อยเปื่อย พักผ่อนไวๆล่ะ ดึง รวบรวมความกล้า กระจกหลัง มัมหมีกำเดาพุ่ง โอ้ว้าว ที่แท้คุณหนูอาวินก็รุกหนักขนาดนี้นี่เอง นี่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ดูเหรอเนี่ย ผลาออก บอกฉันว่าไม่ต้องคิดไปเรื่อย คุณก็อย่าหึงไปทั่วล่ะ แบบนี้ถึงจะเท่าเทียมกัน ยิ้ม ได้สติ ใจกล้าขึ้นแล้วนี่ งั้นวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วเอาไหมหืม เอ๊ะ ปัง ตอนนี้ก็สายแล้ว คุณเดินทางปลอดภัยล่ะ ฉันไปนะ คุณชาย นายน้อยอาวินจิ้ง รู้เรื่องงานเลี้ยงที่บ้านคุณหนูอาวินได้ไงกัน จากที่ผมเห็นช่วงนี้เขางานยุ่งมากเลยไม่ใช่เหรอครับ แปลกจริงๆ อึมครึม เช้าวันต่อมา โอเค จัดการตามนี้ก็ได้แล้ว เข้าใจแล้วค่ะ เข้า เสียงเสียง ประธานอาวิน ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ปิดประตู รอไม่ไหว แย่ง หิวจะแย่อยู่แล้ว เพิ่งรู้ว่าแถวบ้านพี่มีร้านเสี่ยวหลงเปาอร่อยๆด้วยนะเนี่ยลำบากพี่เลยนะคะ ถ้ายังตัวติดกับยายเด็กซือชิงนั่นอีก ฉันต้องกลายเป็นเบ้ของสองคนนี้แน่ๆ ยื่น ฟึบ เซียงเซียง เธอเห็นข่าวหรือยัง เมื่อวานพวกที่ชอบถ่ายข่าวซุบซิบถ่ายติดเธอ ตอนที่เธออยู่กับฟู่อวินจิ้ง ตอนนี้เขาลือกันหมดแล้วว่าเธอกับเขาตัดสินใจจะมั่นกัน <laughs> เปิด พึงพอใจ <laughs> เธอไม่กังวลเลยเหรอ วางตะเกียบ พี่คะ เรื่องนี้มีผลเสียกับบริษัทไหมเหมือนจะไม่มีนะ เธอตอบแบบนี้แล้วเหนือความคาดหมายฉันจริงๆ ตอนแรกนึกว่าเธอจะรีบไปชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์ซะอีก ไม่เข้าใจ ชื่อเสียงตระกูลฟู่โด่งดังซะขนาดนั้น มีหลายคนที่อยากจะประจบแต่ประจบไม่ติด พี่อย่าลืมสิว่าตอนนี้ฟู่ซื่อหานเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเราอยู่ ข่าวแบบนี้มองแป๊บเดียวก็รู้ได้เลยว่าเป็นข่าวปลอม กล้าเขียนข่าวเกี่ยวกับเขาคนคนนั้นคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วแหละ ไว้ทุกข์ให้กับพวกดวงซวยล่วงหน้าละกัน ดังนั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจข่าว เป็นไงเป็นกัน แต่ฉันอยากรู้นะว่า ดอกไม้ชนิดไหนที่เผยดอกออกมา เธอพูดมาก็ไม่ผิด แต่เธอมั่นใจเหรอ ว่าถ้าผู้ซื่อหานได้เห็นข่าวนี้แล้ว จะไม่คิดมากนะ เอ๊ะ แข็งทื่อ หล่น เวลาเดียวกัน ตี้จิ้ง เคาะ อึมทึก ลุงสาม น้ำตาไหลไม่หยุด ไหนลุงบอกว่าตรวจงานชิ้นนี้เสร็จ จะให้ผมหยุด1 เดือน แล้วนี่ผมเพิ่งมาถึงบริษัทก็โยนงานเป็นกองให้ ผมไม่ยอม <laughs> รูปนี้เซียงเซียงสวยจัง ยอมใจนิสัยของนายน้อยอาวินจิ้ง ที่ไม่คิดก่อนพูดจริงๆ เข้ามาปุ๊บก็โชว์รูปที่ถ่ายคู่กับคุณหนูอาวินเลย คุณชายโทนได้สิแปลก มาทำงานสายกว่าฉัน สมเหตุสมผลเหรอ ถ้ายังอยากแข่งรถล่ะก็ทำงานของบริษัทจนกว่าฉันจะพอใจ วันนี้มีโครงการที่ต้องทำต่อไม่กี่งานพอดี ชูเหอ พาอาวินจิ้งไปทำความคุ้นเคยซะ ครับผม ผมผิดไปแล้ว ลุงจัดการเถอะครับ แข่งรถเป็นจุดตาย เปลี่ยนเป็นโหมดเด็กดี คุณชาย งั้นผมกับนายและอาวินจิ้งไปก่อนนะครับ ปิดติ้ง กระต่ายน้อยได้ส่งข้อความถึงคุณ <laughs> ยิ้ม ตอนเที่ยง ยืดเส้นยืดสาย ในที่สุดก็ตรวจเสร็จแล้ว นึกว่าพอพี่กับเฟิงจือหวีมาช่วยงานที่บริษัทจะสบายขึ้นแต่เหมือนฉันจะคิดผิดแต่โชคดีที่ยังมีพวกเขาหนุนหลังฉันจนกว่าจะเรียนจบคงไม่น่ามีปัญหาอะไร หนทางยังอีกยาวไกล หยิบ ฟูซือหาน คุณคงเห็นข่าวเมื่อเช้าแล้วสินะฉันอธิบายให้คุณตั้งแต่เมื่อวานแล้วเลยไม่ได้ให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์เคลียร์คุณไม่ได้โกรธใช่ไหม ทำไม ไม่ใช่เรื่องจริงนี่นาไม่จำเป็นต้องเสียเงินกับเรื่องแบบนี้วันนี้อากาศดีเนาะ What ตั้งแต่เช้าตอบกลับมาแค่ทำไม ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าตอนแรกตอบกลับมาเร็วมากหรือว่าพอเขาเห็นข่าวนั้นแล้วจะโมโหจริงๆ พูดถึงเรื่องนี้แล้วเหมือนฉันจำได้ว่าที่ห้องครัวบริษัทมีแม่พิมพ์บิสกิตกระต่ายที่ฉันจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำ พระเจ้าช่วย ตาลาย ทำขนมต้องใช้ของเยอะขนาดนี้หรอเนี่ยดีที่ไม่ได้ทิ้งหนังสือสอนทำขนมถักหมวกไหมพรมยังทำได้ทำขนมก็ต้องทำได้เหมือนกันแหละ ฮึกเหิม ตัดสินใจแล้วพอดีเลยตอนบ่ายไม่มีธุระอะไร ทำขนมไปให้ฟู่ซื่อหานละกันจะได้ถือโอกาสส่องดูว่าเขาโกรธไหมทำหลายอย่างในคราวเดียว <laughs> ฉลาดจัง ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะและอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ